พลอยโฟนเก้าสวัสดีจ้า อีสาอีปีศาจจำเลยที่สองมันลืมตัวจริงๆ อีคนนี้เกลียดมากเกลียดมากแม่สาอะไร อะไรก่อน เอายังไงก่อน จะด่าอีสาหรือจะด่ากับจำเลยที่สองฮะพลอยโฟน เอาให้แน่ เอาให้แน่นะเออ เอาให้แน่นะ <laughs> มีสิทธิ์ได้มอร์ฟีนนะ เอ่อ พี่โฟนมณีใช่ไหมคะ อ่านว่าโฟนมณีหรือว่าอ่านว่าโพนมณีพลมณีสวัสดีค่ะ บ่าววาดพงศ์สวัสดีค่ะ พี่วาดพงศ์ นาแต่กลับเถียงนาแล้วเหรอ รู้สวัสดีค่ะ แม่ลืมไอ้รูปยังลืมได้ไงเรานานนมสวัสดีครับ ไม่ลืมไม่ลืม เมื่อเช้านะ คนที่ขึ้นเมื่อเช้าเป็น เอ่อ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ นักสาขา เป็น พันตำรวจเอกนะ แม่ไม่อ่านชื่อท่านละกัน เป็นผู้ชายนะคะ มาจากโรงพยาบาลตำรวจ นะ จบสาขา จบหรือเปล่านะ แม่แม่จดจดไม่ไม่นี่นะ เพราะว่าท่านเรียนน่าจะ เมื่อเช้าอ่ะตำรวจคนเมื่อเช้าน่าจะจบปริญญาโทหรือปริญญาเอกนี่แหละ นะพ่อนะไม่ไม่มั่นใจ
สองอย่าง
อืม สาขาจิตวิทยาคลินิกนะคะ
จบทั้งสองอย่าง
พี่รัตนาทวยไทยสงฆ์สวัสดีค่ะ อายุห้าสิบแปดปีนะคะ เมื่อเช้านะ ท่านแรกนะคะ เมื่อเช้านะ ท่านแรกที่ขึ้นนะ เอ่อ ก็จะพูดเกี่ยวกับ ลักษณะนิสัยอะไรประมาณทำนองนี้แหละนะ เป็นนักจิตนักจิตนะ เออ แล้วแบบสับมาก แม่ก็ชิลนะ วันนี้ไม่เห็นรูปไม่เห็นภาพอะไรเลย วันนี้ไม่มีรูปให้บาดใจ ไม่มีรูปให้บาดตา แต่ว่า เอ่อ บรรยากาศในศาล มันแฮปปี้นะ แต่คนอื่นจะจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ก็เดาเอาแล้วกัน นะ ส่วนท่านที่สองเมื่อเช้าต่อจากท่านที่หนึ่งก็คือภาคเช้าต่อเลยนะ ภาคเช้าสองท่านแล้วก็บ่ายอีกสองท่านนะคะ ก็จะเป็นนักโภชนาการนะ ก็จะพูดถึง เอ่อ อาหารพลังงานที่เด็กต้องใช้ต้องกินอะไรพวกพวกนี้แหละนะ เกี่ยวกับอาหารเด็กนะ ก็จะเป็นนักโภชนาการที่มาจากโรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันนะเป็นผู้หญิง
เป็น
คนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ
พันตำรวจเอกมา พันตำรวจตรี
อย่าเดาแม่จดอยู่พ่อ
เหรอ
เออ นะ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ คนที่สองนะ คนที่สามก็เป็นตำรวจอีก นะ คนที่สามเป็นตำรวจอีก เป็นผู้กองนะคะ เป็น เป็นสืบมุกดาหาร ทนายไว้เฮาสวัสดีค่ะ เป็นสืบมุกดาหารนะคะ คนที่สามนะ แล้วก็คนที่สี่ คนที่สี่นี่ เอ่อ เป็น สืบกกตูมค่ะ นะ คนนี้จวดมากเลยนะ จวดจนสี่โมงแรงเด้คนนี้นะ หัวเว่ยหวัดดีค่ะ หวัดดีก่อนนอน เอ้าทำไมนอนไวจังเลยล่ะหัวเว่ยยังไม่ดึกเลย อะไร ผมไม่เกี่ยวกับท่านพันตำรวจโทนะครับ อะไรอะไรหัวเว่ย <laughs> หรือจะเป็นร้านตำรวจพัน <laughs> ฮะ หรือจะเป็นร้านตำรวจ พันตำรวจไม่เอาจะเป็นร้านตำรวจเหรอหัวเว่ย ฮะ รู้อีกคนไปไหนแล้ว อืม พี่อาหมวยหวัดดีค่ะ เห็นว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรประมาณนี้แหละ มัน มัน มันเหมือนกับว่า คือเนื่องจากรายชื่อของพยานที่จะขึ้นสืบอาทิตย์หน้านะ ลางๆว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอเอ สวัสดีค่ะ พี่จ๋าสเปนิชสวัสดีค่ะ คำว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ปู่ยูไนเต็ด หนูไม่มั่นใจว่าเป็นไฟแสงสีจากหัวรถพ่วง หรือว่าจะเป็นไฟจาก เอ่อ ร้านขายปัดน้ำฝนข้างทาง หรือเปล่านะ เอเค สวัสดีค่ะ อาจจะเป็นไฟแสงสีจากหัวรถพ่วงก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไฟแสงสีจากร้านขายปัดน้ำฝนข้างทาง หรือว่ามันจะเป็นไฟอย่างอื่นได้ไหมนะ ก็อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปแล้วกัน อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก็แล้วกันนะ มันอาจจะไม่ใช่ไฟแสงสีจากหัวรถสิบล้อหรอกนะ แต่มันอาจจะเป็นไฟอย่างอื่น ถ้าชุดใหญ่ไฟกระพริบ มันแปลกตรงมันกระพริบนี่แหละ ปู่ พี่กวินสวัสดีค่ะ เออ ชานมชาไทยสวัสดีค่ะ คำว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่มันกระพริบแบบไหนวะ ฮะ มันกระพริบพร้อมกับดอกไม้ด้วยหรือเปล่า <laughs> กบหมาสวัสดีค่ะ <laughs> กล้องวงจรปิดข้างทางเหรอ แต่กล้องวงจรปิดข้างทางมันไม่ชุดใหญ่นะสิ นะ กล้อง กล้องข้างทางมันไม่ชุดใหญ่นะ ไอ้คำว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบอะนะ คือมันต้องกระพริบระดับไหนวะ มันต้องกี่ดวง ถึงจะเป็นชุดใหญ่ <laughs> อะไร อะไร พี่สร้อยสวัสดีค่ะ อะไร เอฟ วี เจ แม่เดี๋ยวมันก็สมองแตกตายหรอก อย่า อย่าพึ่ง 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 อย่านะ อย่าพึ่งเป็นอะไรไป ยังห่วงอยู่ เอาไฟรถแห่ <laughs> เออ ไฟอะไรเล่า คุณช้างสวัสดีครับ รถพ่วง อ๋อ รถพ่วงเหรอ ได้อยู่นะ รถพ่วงก็อาจจะใช่ แต่ว่ารถพ่วงมันก็ไม่ ไม่เท่าไหร่หรอกนะ มันไม่กี่ดวงเองนะ ไฟรถพ่วงมันไม่กี่ดวงเอง อืม พี่ภาวินีม่วงจิตสวัสดีค่ะ อ่า ครับ ครับ หัวเว่ย ฮะ อะไรนะ แม่สาอย่ามีความสุขมาก เดี๋ยวจำเลยที่สองหมั่นไส้พี่บุญญาดา ก็จะทำยังไงได้ล่ะ ทำหน้าขี้เหร่ก็ทำมาแล้ว พี่วันใหม่บอกว่าสิบล้อพ่วง <laughs> เออ ขอโทษในความ ขอโทษในความขำนะ เก๊กบ้างก็ได้ เก๊กบ้างก็ได้ เพื่อให้จำเลยสบายใจนะ เพื่อความสบายใจของจำเลย เก๊กบ้างก็ได้ เพราะอะไร ซื้อเลขบ่ถูกค่ะ บ่แม่นอีหยังดอก หยังก็เธอ ขอฟังก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้มองมองมองครับได้เอาป้าแตนป้าแตนมีอะไรคุยแทนวันนี้ลุงพลยังติดภารกิจอยู่ข้างใน
น้องคะ ก็ จริงๆก็เราอนุญาตให้กับยูทูบเบอร์ที่เป็นสายลุงพลป้าแตนถ่ายนะคะ
อ่า
จริงๆคนที่เป็นสายฟาดลุงกับป้าจริงๆถึงจะมีบัตรนักข่าวหรืออะไรถ้าเราไม่อนุญาตก็ไม่ให้ถ่ายแต่จริงๆอ่ะมีน้ำใจมากนะก็มีมารยาทนิดนึง
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าครับอ่าก็อนุโลมนะไม่เป็นไรวันนี้อนุโลมไป
นะ ก็ เหมือนทุกครั้งค่ะยูทูบเบอร์แล้วก็
นะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ขอบคุณสติกเกอร์
ป้ากับลุง ขอบคุณมากๆนะคะที่คอยให้กำลังใจเหมือนเดิม
อืม
ไม่เครียด
วันนี้ไม่พูดอะไรเยอะ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
อ๋อนี่ยูทูบใหม่เหรอ
ขึ้นรถ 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 อย่าพูดมาก ขึ้นรถ <laughs> ชอบ ชอบไอ้ตรงที่แบบว่า พอเสร็จแล้ว ขึ้นรถ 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 มันเหมือน มันเหมือนต้อนอะไรสักอย่าง มันเหมือน เหมือนตอนแบบว่า ไม่ต้องพูดมากหมดเวลาแล้ว ขึ้นรถ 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 <laughs> สบาย ขอบคุณพี่ปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ อะไรนะนี่นะ สวัสดีแม่ อย่าไปดาวอังคารนะ <laughs> แม่ไปไม่ทันไกล <laughs> ใครนะให้สติกเกอร์มาเมื่อกี้นะคะ โอ้ยเปิดพอเป็นน้ำจิ้มอะนะ ไอ้ปุ๊กซ่าสวัสดีค่ะ ชอบอะชอบตรงต้อนขึ้นรถนะ คือพูดเสร็จต้อง เฮ้ย ขึ้นรถ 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 ขึ้นรถสิ <laughs> ได้ไหม <laughs> ฮะ แม่สาก็ฮากับเขาเป็น เขารู้จักมารยาทด้วยนะ โอเค ได้ได้ จะนิ่งละ
วันนี้ก็พูดคุยก่อนที่จะไปที่ศาลนะคะตอนนี้ก็อีกสิบห้านาทีก็จะเก้าโมง
ติดตามติดตาม ติดตามนะ เอฟ ซี เด้อ
ก็พูดคุยก่อนเดินทางนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอ่าที่ต้องไปที่ศาลก็จะมีวันนี้ก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่แหละนะคะ ประมาณสามปากนะคะ วันนี้แต่ว่าเป็นปากสำคัญใช่ไหมก็จะเย็นเลยทีเดียวเลยนะ ก็
ปากสำคัญนะ ก็น่าจะเย็นเลยทีเดียวนะ ปากเย็นหรือว่าอะไรวะ <laughs> ถามแน่ถามแน่ข่อย เอฟ ซี เด้อข่อย เอฟ ซี เด้อ ขอบคุณผอคนยากค่ะ ปากสำคัญนะ วันนี้ก็จะขึ้นสามปาก ปากสำคัญนะ ปากสำคัญนะ ก็น่าจะเย็นเลยนะคะ ปากเย็นหรืออะไรเย็นคะ
เมื่อวานนี้ก็สามปากนะคะเมื่อวานนี้ก็สามปาก แล้วก็ เมื่อวานนี้เสร็จกี่โมง
เมื่อวานเสร็จไหมคะ
ทุกอย่างก็โอเคค่ะทุกคนนะแล้วก็มามาแถลงที่อ่าที่พักนะคะ ที่โรงแรมนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็มี
เอ่อ ขอถามหน่อยค่ะ ยูทูบเบอร์เสือกค่ะ นี้ยูทูบเบอร์เสือกนะคะ สายเสือกนะ ขอถามหน่อยค่ะ เจ๊ว่า เอ่อ ที่แถลงทุกวันน่ะ ทำไมเรียก เรียกว่าแถลงคะ ทำไมใช้คำว่าแถลง คือแถลงมัน มัน มันต้องแบบ มีระดับไหม มันมีขอบเขตคำว่าแถลงไหมคะเจ๊ อันนี้ อันนี้ยูทูบเบอร์สายเสือกนะ ไม่ใช่สายฟาดค่ะ
พิเศษพิเศษขึ้นมาแล้วมีภาคภาษาอังกฤษขึ้นมาด้วย
โอ้ my god มีระดับมาก
นะ
มีภาคภาษาอังกฤษด้วย
เป็นอะไรที่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อืม
เอฟ ซี หลายท่านก็
ขอโทษนะคะ เอฟ ซี คนนี้ไม่ตื่นเต้นเลย เพราะว่าฟังไม่ออก แปลไม่ออก แปลไม่ได้เลยค่ะ ยืนอยู่ซื่อๆเลยค่ะ ยืนงงในดงกล้วยเลยค่ะ
อาจจะแบบมีมีแฟนเป็นชาวต่างชาติบ้างนะ
อ๋อ
ก็อาจจะบางทีอาจจะพูด
เอ่อ เอฟ ซี แม่สาที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนอยู่ที่สปปลาวค่ะ เวลาข่อยเว้าลาวยามใด เอฟ ซี ข่อยเย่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  <chuckles>